สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องงานการไม่ทำนะครับวันนี้ก็เจอกันเช้าอีกแล้วนะอันนี้เป็นทริปแรกของผมนะครับที่ได้ขี่รถกับชาว CUB HOUSE ที่เยอะขนาดนี้นะครับปกติเนี่ยอย่างที่รู้นะครับว่าผมจะเดินทางคนเดียวหรือไม่ก็คนสองคนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็คือ ผมบังเอิญลงชื่อทันนะครับก็เลยได้มาออกทริปกับ CUB HOUSE ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่สระบุรีนะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าเราจะเปียกกันมากน้อยแค่ไหนนะตอนนี้อากาศก็เริ่มครึมๆแล้วด้วยนะครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับนี่นะครับตอนนี้เราก็ กำลังออกเดินทางออกจาก CUB HOUSE เอกมัยแล้วนะแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่าผมไม่เคยออกทริปกับ Monkey แล้วก็ ชาว CUB HOUSE ที่เยอะขนาดนี้นะ ตอนนี้เอกมัยก็เริ่มติดแล้วนะครับ รถ เป็นปกติของถนนเส้นนี้อยู่แล้วนะ ก็วันนี้เราเดินทางกันทั้งหมด 32 คันนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็น Monkey นะครับแล้วก็มี Dax CT 125 นะครับแต่ C 125 นี่จะน้อยนิดนึงนะจำไม่ผิดผมเห็นแค่คัน2คันเองนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ข้างหน้าขบวนนะครับข้างหน้าขบวนนี้ก็จะเป็น ผู้หญิงนะครับคันนี้ก็จะเป็น C 125นะครับ โคตรสวยเลยนะคันนี้สีแปลกๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่แบบ ลัดเลาะนิดนึงนะเพราะว่าขบวนของพวกเราทำความเร็วกันไม่ได้มากนะครับ เพราะว่ารถมันไม่ได้แรงเท่ากันนะแต่มีบางคันแรงเหมือนกันนะครับอย่างเช่นรถของลุงแดงนะครับคิดว่าทำความเร็ว120 140ได้สบายนะรถลุงแดง แต่ว่าของเราเนี่ยได้105นะครับ105นะครับ ไม่ใช่150นะครับ ก็ได้เต็มที่ประมาณนั้นแหละรถเรา นี่นะครับแล้วก็พี่คนที่ใส่เสื้อลายทหารคนนี้นะครับก็จะเป็น เจ้าของแบรนด์ริวรอยัลนะครับ ชุดแต่งที่เราใส่อันนี้ในขบวนก็ใช้ความเร็วกันประมาณนี้นะครับ80-90นะ ก็เป็นความเร็วที่กำลังปลอดภัยนะครับเวลาเดินทางเยอะๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะ สำหรับชาว CUB HOUSE นะครับ พี่คนเมื่อกี้โคตรน่ารักเลยนะเขาเอาลูกสาวมาด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาจะล็อกหลบอีกหนึ่งที วุบโอ้โห นี่รถพี่คนนี้โคตรเท่เลยนะครับ เป็นมังกี้ลายเลปโซนะคล้ายๆรถของมาร์คมาเกสสมัยตอนยังอยู่ฮอนด้านะครับ เดี๋ยวเราก็น่าจะใกล้ถึงปั๊มมาแล้ว ตอนนี้ถึงปั๊มแล้วครับ ปั๊มปตท.แก่งคอยนะ บรรยากาศประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะแวะพักที่ปั๊มนี้กัน เติมน้ำมันนะแล้วก็พัก กันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขับมาประมาณ110 โลแล้วน่าจะประมาณนั้นนะครับถือว่าไม่ร้อนมากแต่ว่าแสบหนังหัวนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถพี่ๆในทริปกันดีกว่านะครับเป็นไง นี่นะครับคันนี้ก็จะเป็นพี่ส้มโอนะ
สวัสดีค่ะ
นี่ใครจำพี่ส้มโอได้นะครับ ไงแฟนคลับพี่ส้มโอนี่เยอะที่สุดเลยในช่องผมนี่ ครับ ก็จะเป็นโฮมเลกาซี่คันเดียวแอบเลอะเล็กน้อย
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยว เจอกันอีกทีนะครับไปครับออกเดินทางกันต่อ เฮ้ย เมื่อกี้ผมพูดเหมือนพี่บอลพาเที่ยวเลย โอ้ยรถลุงแดงโคตรแรงเลยดูดิโอ้ นี่ผมบิดมิดแล้วเนี่ย โอ้ถึงทางเข้าอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับใช่เลยตรงนี้แหละ ที่เราเคยมา แต่ตอนนั้นเราขี่ลุงแซมมานะครับที่มาครั้งล่าสุดนะ ก็ หน้าฝนปีที่แล้วเลยนะที่เรามานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กอัปเดตปี 2025 จะเป็นยังไงนะครับ และนี่ก็คือความสวยงามของอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ ที่นี่ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังจริงๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาไม่มากนะครับ อยากหาที่ขี่รถเล่นนะ ผมแนะนำที่นี่มากๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางไปจุดหมายต่อไปนะ ก็คือสะพานรถไฟท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แล้วก็บ้านท่าลิศนะครับ ที่ได้ชื่อว่านิวซีแลนด์เมืองไทยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะสวยแบบในรูปหรือเปล่านะ ไปครับ ตอนนี้เราต้องซิ่งแล้วนะ เพราะว่าขบวนออกไปไกลแล้วนะครับ โอ้กลายเป็นไม่มีแดดเลยนะตอนนี้ดีเลย ถึงแล้วครับ สะพานท้ายเขื่อนป่าสัก ไม่รู้เขาเรียกว่างั้นป่ะนะ ผมก็ได้ยินเขามาอีกทีหนึ่ง จุดนี้ผมไม่เคยมาฮะ แต่ก็น่าจะสวยนะ ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็น เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น สะพานนะ นี่นะครับ สะพานนี้ก็ตอนมีรถไฟมาวิ่งนี่ก็จะสวยมากๆเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขามากี่โมงนะ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ อ๋อลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับ นี่ขนาดใส่ไมค์นะเนี่ยดูดิ ไม่รู้ได้ยินกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไป ต่อตรง นิวซีแลนด์นะครับ ตรงที่มีแกะนะ และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านท่าลิศที่ได้ชื่อว่านิวซีแลนด์เมืองไทยนะครับสำเร็จสักทีนะ ถ้าเกิดใครจำกันได้นะครับ ผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะ ตอน EP ที่ไปเพชรบูรณ์นะครับ แต่ตอนนั้นที่มาเนี่ยผมเจอแต่ฝูงควายเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ตอนนั้นก็วันนี้ได้มาเห็นกับตาตัวเองสักทีนะ ก็สวยเหมือนในรูปจริงๆนะครับที่นี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆนะครับ แล้วก็มีฝูงแพะที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้นะ แล้วก็มีกระถินไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อ แล้วก็ได้ให้อาหารพวกแพะนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแพะมันชอบกินกระถินขนาดนี้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้มากันนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมา แวะกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักกันแล้วนะ วันนี้อากาศก็ดีมากๆเลยคือฝนเหมือนจะตกนะครับ แต่มันก็ไม่โดนเรานะ มันก็วนๆอยู่รอบๆนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปคุยกับผู้ใหญ่ ที่ร่วมกันจัดทริปนี้ขึ้นมานะครับ กันดีกว่านะ ว่าเป็นยังไง
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นิวซีแลนด์เมืองไทยครับ เรามาเที่ยวที่นี่เนี่ยโอ้โหบรรยากาศของวันนี้คือที่สุดละ มันไม่ได้ร้อนแบบที่คิดครับ แบบวัน survey กับวันนี้แตกต่าง วันนี้เย็นครับสบาย แล้วก็วันนี้อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับน้องสาวผมคนหนึ่งเขาทำงาน marketing ของ Honda ครับ ซึ่งดูแล Cub House โดยตรงครับ เขาเธอเลยครับ น้องเบลฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องเบลยิ้มน่ารักมากเลยฮะ
แน่เดี๋ยวต้องมาด้วยกันแล้วค่ะอย่างนี้ถ้าสนุกขนาดนี้
คือน้องเบลเนี่ยนะจะบอกเพื่อนๆทุกคนไว้ก่อนว่า จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการทำ marketing ของ Cub House เลยก็ว่าได้นะครับ
อือหือ
นี่คนนี้
จริงๆกิจกรรมที่จัดเต็มเลยนะคะ เนี่ยก็จะเห็นทุกคนสนุกสนานขี่วันนี้ก็ไม่ร้อนอากาศดีเลยค่ะยังไงนะคะถ้ามีทริปอื่นๆหรือว่า dealer ใกล้บ้านท่านนะคะก็ลองติดต่อเข้าไปดูแล้วก็ สมัครง่ายๆสมัครยังไงคะพี่
ใช่ ก็เข้าไปที่หน้าร้านหรือว่าเข้าไปดูไปส่องตามเพจครับ
วัด
มี 16 สาขา ก็สามารถเข้าไปจอยทริปได้เลยนะฮะ
ติดต่อเข้าไปเขาก็จัดกิจกรรมตลอด
ใช่ แล้วก็ได้ข่าวว่าทางส่วนกลางของ Cub House นะครับ จะทำพาสปอร์ต
อุ้ยพี่บอกก่อนดิอย่าเพิ่งบอกสิ
อุ้ยเราก็ดีใจ นะ
อุ้ย
<laughs> แล้วทุกคนก็จะไปแบบทุกที่เลยเหมือนบ้านพวกเราเองนะฮะเขาเป็นช่องงานการไม่ทำ
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่ช่องเราแต่ผมเป็นพิธีกรรับเชิญให้เขาเฉยๆ
อาจารย์พัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ ให้โอกาสนะครับมา แนะนำตัวแล้วก็นำเสนออะไรเกี่ยวกับ Cub House นะครับก็ปิงนะครับจริงๆอยู่ Honda กับอาจารย์พัฒน์มาก็เป็น10 ปีแล้วแหละนะครับปีนี้ก็ได้โอกาสนะครับบริษัทให้มาช่วยอาจารย์พัฒน์นะครับดูเกี่ยวกับเรื่อง Cub House นะครับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีสิ่งอะไรดีๆสิ่งอะไรแปลกๆสิ่งอะไรใหม่ๆ สิ่งที่สนุกสนานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถนะครับตอนนี้เรามี4รุ่นในอนาคตอาจจะมีรถสนุกๆมาให้ สมาชิกของพวกเรานะครับไม่ว่าที่มาวันนี้หรือที่อยู่ทางบ้านนะครับอาจจะมีโมเดลเพิ่มนะครับหรือ4รุ่นนี้เนี่ยเราจะมี ความสนุกสนานในเรื่องของการแต่งรถในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะมานำเสนอนะครับยังไงก็ติดตามนะครับ Cub House เราที่ ไม่ว่าจะเป็นที่เอกมัยนะครับหรือที่16 สาขาทั่วประเทศนะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ปิงครับ ครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งสาวสวยที่มาร่วมทริปกับเรานะครับ นี่เป็นช่องงานการไม่ทำครับเขาไม่ทำงานครับช่องนี้
ค่ะ ค่ะ <laughs> โอ้สุดยอดค่ะหาคนหายากนะคะแบบนี้
เขาเที่ยวอย่างเดียว สาวคนนี้ก็เที่ยวอย่างเดียว เป็นไงบ้างครับทริปนี้เล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อย
โอ้ประทับใจมากค่ะพี่พัดแบบว่าเส้นทางขับขี่มาวันนี้แบบสวยมากทั้งอ่างเก็บน้ำทั้งเนินเขาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่แบบทุ่งหญ้าหนูอยู่สระบุรีหนูยังไม่เคยมาเลย
ครับ ฝาก
ค่ะดีจังเลย
ความคิดถึงเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพจของงานการไม่ทำหน่อย
โอ้ฝากติดตามช่องงานการไม่ทำด้วยนะคะเดี๋ยวก็น่าจะมี EP ใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลยค่ะตากล้องสุดยอดมากค่ะ
แล้ว อย่าลืมฝากเพจตัวเองด้วย
ฝากเพจ Just Right ด้วยนะคะ ก็สื่อถึงการ ใช้ชีวิตที่ง่ายๆ การขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่แบบแค่เราจับเนี่ยขับออกไปชีวิตก็ง่ายขึ้นมากแล้วค่ะ Just Right ค่ะ
สุดยอด
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับทริป Ride and Race สระบุรีที่ทาง Cub House เอกมัยได้จัดขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆร่วมทางทุกคนนะครับ ที่ต้อนรับน้องใหม่อย่างผมเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง Cub House แล้วก็ทางผู้จัดด้วยนะครับ ที่จัดทริปดีๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูมาจนจบนะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศช่วงท้ายๆของทริปนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ โอ้ ชุ่มฉ่ำ จะถึงบ้านอยู่แล้ว ก็มาโดนฝนตรงช่วง คลอง2คลอง3นะครับ เละ